สวัสดีครับทุกคนก็ในห้องก็เรายังไม่ได้แนะนำตัวเนาะตอนนี้เราเป็นรักษาการกรรมการผู้จัดการทูรีสแล้วก็เป็นเอ่อเป็น dev ในอีกหลายๆสตาร์ทอัพเลยมีเอ่อของทั้งมีเลิร์น Stock Tomorrow Blue Moon Junior แล้วก็วันนี้จะเป็น part แรกที่เราจะสอนใช้ Make โอเค เดี๋ยวตัวนี้จะเป็น part แรกที่เราใช้ตัว Make ในการสร้างเป็นเหมือน ไลน์ Chatbot ที่จะมีตัว Gemini เป็นตัวในการตอบคำถามต่างๆของ User เข้ามา ก็จะเป็นพื้นฐานเลยวิธีที่จะเชื่อม ไลน์ ก็อย่างแรกเดี๋ยวเราสมัคร Make กันก่อน ก็ทำตามในจอนี้ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นพวกใส่ชื่อแล้วก็เมลก็อ่าก็ใส่ได้เรียบร้อยเลย แล้วก็ไอ้ส่วนนี้ก็คลิกๆกดอันไหนไปก็ได้ไม่สำคัญเท่าไหร่ โอเค พอหลังจากเสร็จเราก็จะเข้ามาที่ตัวหน้าของตัว Home มัน อ่าได้ละ ก็กดเข้าไปที่ตัว Scenario ได้เลย ตรงแถบมุมซ้าย นี่นี่ตรงนี้ พอคลิกเข้าไปก็จะเป็นหน้าที่เราเอาไว้เตรียมสร้างกัน ก็กด Create New Scenario ได้เลย กดตัวนี้ได้เลย มันจะเป็นการสร้างหน้าว่าง อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่การสมัคร ไลน์ Developer นะ ตัวลิงก์นี้เราส่งไปให้ในกลุ่มแล้ว แล้วก็ให้ทุกคนกดสมัครตามนี้ได้เลย พอกดสมัครเสร็จปุ๊บ เราก็กดไอ้ล็อกอินปุ่มเขียวๆข้างบนเนี้ย แล้วก็เลือกเป็นโปรไฟล์ที่เราใช้ ตัวเนี้ยถ้าเรายังไม่เคยสร้างมันก็จะยังไม่ขึ้นอะไร เรากด Create Provider ไปก่อน ตัวเนี้ยเราก็ตั้งเป็นชื่อโปรเจกต์ของเราก็ได้ หรือว่าจะตั้งเป็นชื่อตัวเองเลยก็ได้ โอเค พอกด Create เสร็จ กดไอ้ปุ่ม Create อ่ะ Messaging เอ พี ไอ แล้วเราก็กดปุ่มเขียวๆตามนี้เลย อ่า พอมาถึงหน้านี้ ตัวนี้เราใส่เป็นตัวข้อมูลชื่อบัญชีได้เลย ก็แนะนำให้ใส่เป็นตัวข้อมูลของโปรเจกต์เรานะว่าโปรเจกต์เราชื่ออะไร ส่วนนี้ก็พิมพ์อีเมลได้เลย ส่วนตัวประเภทกับชื่อธุรกิจก็ส่วนนี้เราก็ใส่ตามประเภทของเราก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรมาก จะกดอันไหนไปก็ได้ อ่า ส่วนนี้เราก็กดเสร็จสิ้น อ่า หลังจากนั้นเรากดปุ่มสีเขียวนี้ให้มันกลับไปที่หน้า Account อ่า แล้วเราก็กดตัวยอมรับข้อตกลงมัน โอเค ตอนนี้เราก็จะได้บัญชีตัว อ่า ไลน์ Developer มาแล้ว แล้วก็จะเป็นตัว ไลน์ โอ เอ ที่เราจะเอาไปใช้ในตัว Make นะ ก็เดี๋ยวในส่วนนี้เรากด setting ที่มุมขวาบนนะ แล้วเรากดไปที่ messaging เอ พี ไอ กด enable แล้วก็ส่วนนี้จำได้ไหมเราเคยสร้างตัวที่เป็นชื่อโปรเจกต์เราไว้ เราก็กดคลิกตัวโปรเจกต์นั้น แล้วก็ในส่วนที่เป็น policy เรากดตกลงไปได้เลย ปล่อยเป็นค่าว่าง แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นตัว webhook เรายังไม่ต้องกดอะไร เดี๋ยวเราจะเอามาใช้กันในอนาคต อ่าก็ในส่วนนี้นะ เดี๋ยวเราจะมากดสร้างตัว Messaging เอ พี ไอ ตัวเมื่อกี้เราจะมีชื่อ profile ที่เราสร้างไว้ แล้วก็กดคลิกเข้ามา พอเราเลือกเสร็จแล้วตัว profile เราก็จะมาเพิ่มในด้านนี้ เราเลื่อนมาบนสุดได้เลยกด Messaging เอ พี ไอ ตัวนี้จะมีทั้ง Webhook แล้วก็จะมีไอตัว Access Token ที่เราต้องสร้าง เรากด Create แล้วเรากด Copy มา หลังจากนั้นเราไปที่ Make นะ แล้วก็เรากดไปที่ Line เลือกตัว Watch Event มันจะเป็นตัวในการเหมือนรับข้อความจาก Line มา หลังจากนั้นอันนี้เราก็กดตั้งชื่อไปได้เลย แต่ว่าเราใช้เป็นชื่อ default ไปก็ได้ หลังจากนั้นเรากด Save แล้วตัวนี้เราก็วางโทเค็นที่เราได้มาเมื่อกี้ได้เลย แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรากดตัว copy access ตัวนี้มา มันจะเป็นตัว link webhook ของเรา เราเอามาใส่ตรงด้านนี้ อ่าแล้วเราลองกด verify หนึ่งครั้ง มันจะขึ้น error แบบนี้ แต่ถ้าขึ้น error ไม่ต้องตกใจนะ เราเข้ามาที่ตัวนี้ แล้วก็ run once แต่ว่าอย่าลืมเซฟก่อน run once ด้วย อ่ะเซฟเสร็จแล้วเราลองไปกด verify ดูอีกรอบว่าใช้ได้ไหม ทีนี้จะขึ้น success ละโอเค แล้วก็อย่าลืมมากด use webhook ด้วย ไม่งั้นข้อความจะส่งมาไม่ไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสมัครตัว เอ พี ไอ key ของ Gemini กัน เราส่งลิงก์เว็บไปให้แล้วก็กดเข้ามาตามนี้ได้เลย แล้วก็เราก็จะต้องเลือกบัญชีก่อนว่าเราจะใช้บัญชีไหน หลังจากนั้นก็กดติ๊กติ๊กแล้วก็ I agree ไปให้หมด หลังจากนั้นเรากดตัว get a เอ พี ไอ key ตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มฟ้าๆนี้สร้าง เอ พี ไอ ขึ้นมา โอเค แล้วเราก็รอมันแป๊บหนึ่งอ่ะ พอได้คีย์เสร็จเรากด copy แล้วเรากลับไปที่ make เรากดเครื่องหมายบวกนี้มา แล้วเราพิมพ์ตัว Gemini อ่ะ แล้วเราก็กดอันแรก create a completion หลังจากนั้นกด connect แล้วเราก็ใส่ เอ พี ไอ ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ได้เลย เป็นตัว เอ พี ไอ key เรา อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาเลือกในส่วนของรายละเอียดโมเดล ก็ส่วนนี้เลือกตามคลิปได้เลย แต่จริงๆจะใช้ตัวโมเดลไหนก็ได้ Role นี้จะเป็นการกำหนดบทบาทของโมเดล ให้เราเริ่มจากการใส่โมเดลไปก่อน หลังจากนั้นเรากดบวกขึ้นมาแล้วใส่ text เข้าไป ตัว text นี้เราสามารถพิมพ์ได้เลยว่า เราจะให้ เอ ไอ ทำหน้าที่อะไร ในส่วนนี้เราจะกำหนดให้ เอ ไอ เป็นเหมือนคนที่คอยแนะนำเกี่ยวกับคณะ เอส อี ว่า เอส อี คือคณะอะไรมีรายละเอียดอะไรบ้าง ซึ่งในส่วนนี้เราก็สามารถใส่ได้ทั้งของตัวข้อความธรรมดาที่เราพิมพ์เข้าไป แล้วก็เราจะมีการใส่ลิงก์เว็บเข้าไปในส่วนนี้ด้วย ซึ่งจะทำให้ เอ ไอ สามารถดึงข้อมูลจากเว็บของคณะ เอส อี เอามาตอบคำถามใน ไลน์ ได้ อ่ะในส่วนนี้เราก็ก๊อปเป็น ยู อาร์ แอล เว็บเข้าไปแปะได้เลย โอเค ในส่วนนี้เราจะเป็นกำหนดของ User ว่า User ต้องส่งอะไรเข้ามา โอเค อันนี้ต้องกด text นะ แต่ในคลิปเราเบลอเรากดผิดไปกดไฟล์ แล้วตัว message token เรา เราก็ใส่เป็น อ่า เราก็กดตามนี้ได้เลย เราจะใส่เป็นตัว text โอเค แล้วก็กด save อ่ะ หลังจากนั้นเราจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย เรากดเพิ่มโหนด ไลน์ ขึ้นมา หลังจากนั้นเราใส่ reply token ตัวนี้เราใส่เป็น text แล้วก็เป็น result โอเค แล้วก็อย่าลืมเข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ด้วย เมื่อกี้ในคลิปเราใส่ผิดไปใส่ไฟล์ ใส่ text นะ โอเค text นี้ก็กดตามนี้ได้เลย โอเค ทีนี้เราลองกด run once หนึ่งครั้ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกัน ในส่วนตัวเมื่อกี้ที่เราสร้าง ไลน์ โอ เอ มา พอสร้าง ไลน์ โอ เอ เสร็จมันจะแอดเพื่อนในบัญชี ไลน์ เราให้อัตโนมัติเลย อ่ะ เราลองพิมพ์อะไรใส่มันดูก็ได้ ในส่วนนี้ไม่ต้องตกใจนะที่มันบอกว่าไม่สามารถตอบข้อความได้ มันเป็นข้อความตอบกลับพื้นฐานเฉยๆ ส่วนนี้เราไปปรับแก้ได้ อ่ะ ถ้าโฟลเสร็จเรียบร้อยมันจะขึ้นเป็น หน้าตาแบบเมื่อกี้ อ่ะ แล้วมันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้ โอเค ก็ในส่วนนี้มันจะทำหน้าที่เหมือนเป็น แล็ก แชทบอทง่ายๆ ก็คือมันจะมีข้อมูลอะไรก็ตามที่เราต้องการให้มันเอาไปตอบ ของ User ที่เข้ามาใช้ ก็มันจะเป็นพื้นฐานที่เราจะเอาตัว ไลน์ Account เนี้ยกับตัว Gemini ไปประยุกต์ใช้ ก็เดี๋ยวเราจะมี อี พี ต่อไปที่สอนใช้ตัว tool อื่นด้วย เดี๋ยวเราจะรีบอัพให้เสร็จภายในวันนี้เนี่ยแหละ ก็ ให้ทุกคนลองเริ่มทำจากโฟลนี้ได้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราส่งเป็นพวกคลิป YouTube ไว้เผื่อมีใครอยากศึกษาเพิ่มเติมจะได้เอาเข้าไปดูกันได้